สวัสดีครับ วันนี้ก็พาเพื่อนๆนะครับ มาดูผลงานใหม่อีกแล้วนะครับ วันนี้ดีใจมากเลยนะครับ เวลาที่ได้มาแต่งห้องเพดานสูงเนี่ย ผมจะ happy นะ วันนี้ผมอยู่ที่โครงการ Life Rama สี่ Asoke นะครับ เป็นคอนโด location ดีเลยนะครับ อยู่บนเส้นพระรามสี่ ไปวันแบงคอก ไปดุสิตเซ็นทรัลพาร์คสะดวกหมดนะครับ วันนี้พามาดูห้องที่ค่อนข้างพิเศษเลยนะครับ เพราะว่าเป็นห้อง two bedroom แบบ Vertiplex นะครับ เพดานสูง เดี๋ยวมาดูกันนะ มี detail การตกแต่งที่เยอะเหมือนกันนะครับ เข้ามาโซนแรกเลยนะครับ เพื่อนๆจะเห็นว่า ฝั่งครัวเนี่ยเรามีการปิดผิวใหม่นะครับ เพราะว่าโจทย์ก็คือห้องนี้จะแนวแบบคาเฟ่คาเฟ่ไม้ๆหน่อยนะครับ ก็เลยอยากจะให้สีไม้ในทั้งห้องเนี่ยมันเป็นสีเดียวกันนะ อันนี้ก็ติดสีเดียวกันหมดเลยนะ ครัวเดิมมันมีอยู่แค่นี้นะ แล้วก็ backsplash นะครับ เรามีการทำใหม่นะครับ เป็นหินแบบ travertine นะ อันนี้จริงๆเป็นกระเบื้องลายหินอ่อน travertine นะ แต่พอมาติดแล้วมันก็เข้ากันเข้ากันนะ ทำให้โซนครัวมันดูแบบว่าพรีเมียมขึ้นนะ ของเดิมมันดูกิ๊กก๊อกกิ๊กก๊อกหน่อย อันนี้ดูดีขึ้นนะครับ แล้วก็ฝั่งขวานะครับ ฝั่งขวาก็จะเป็นตู้ทางเข้านะ จริงๆมองไปตรงนี้มันจะเจอบันไดที่เอาไว้เดินขึ้นนะ แต่ผมก็ทำตู้เป็นฉากเลย ทำตู้เต็มเป็นฉากนะครับ แล้วตัวตู้เนี่ยเราก็ทำให้มันหนาที่สุดนะครับ สังเกต detail นะ การทำให้มันหนาเห็นไหมตัวตู้เนี่ยมันเสมอกับ ตัวผนังนี่เลยนะครับ ก็ค่อนข้าง ต้องการให้มันได้พื้นที่สูงสุดนะ แล้วก็เปิดตู้มานะครับ ก็จะมีช่องเก็บของ มีไฟซ่อนข้างในนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนเป็นตู้รองเท้านะครับ ก็เป็นชั้นวางแบบเอียงนะ คือชั้นวางแบบความหนามันไม่ได้ใช่ไหม เราก็ใส่ชั้นวางแบบเอียงให้นะครับ แต่ว่าตู้ด้านไอ้ด้านล่างเนี่ยเราก็ยกลอยขึ้นมานะ เดี๋ยว insert ภาพเราก็จะสามารถ ใส่เตะรองเท้าที่เราใช้บ่อยๆหยิบเตะเข้าเตะออกได้ไม่ต้องใช้มือจับอ่าก็เป็น detail ที่ลูกค้าหลายๆท่านชอบกันนะครับ ส่วนช่องตรงนี้นะเราก็เว้นไว้เผื่อวางกุญจงกุญแจบ้านกุญแจรถเอาไว้ตรงนี้นะครับ แล้วตรงนี้ก็ใช้ top หินอ่อน travertine นะนี่หินจริงนะครับ ก็จะมีรูพรุนนะ มีความสวยเก๋ แล้วก็ตรงนี้เราใช้หน้าบานเป็นกระจกเงาสีชานะครับ ห้องนี้ใช้สีชาเทา นะครับ ก็เพื่อจะส่องดูตัวเองก่อนออกจากบ้านเนะเช็คความเรียบร้อยก่อนออกจากบ้าน แล้วก็มีการซ่อนไฟด้วย ทางเข้าเนี่ยมันก็จะดูสว่างขึ้น นะครับ ไหนๆพูดเรื่องตู้นี้แล้วนะ เพื่อนๆก็แอบมามอง detail ข้างหลังนี่เห็นไหม ตรงนี้เราก็ปิดผิวไม้ให้มันสวยเลยด้านหลังนะครับ แล้วพอเราทำตรงนี้มันมี gap ของบันไดนิดนึงเนาะ อันนี้เราก็ทุบกระจกบันไดออกนะครับ อ่าเพื่อนๆหลายๆคนอาจจะไม่รู้นะทุบกระจกบันไดออกเพื่อจะเข้าไปเช็ดฝุ่นเช็ดอะไรได้นะเพราะว่ามันชิดสนิทกันนะก็เป็น detail เล็กๆน้อยๆแต่ทำขึ้นมาเพิ่มนะครับส่วนของครัวนะครับส่วนของครัวยังไม่หมดนะจริงๆครัวเดิมมันจบแค่นี้เนาะอันนี้เรามีการเพิ่มตู้ครัวด้านบนให้นะครับก็เป็นตู้แขวนนะแล้วก็ตรงนี้ก็ทำเป็นตู้เพิ่มอีกทีหนึ่งนะครับอันนี้ก็ owner อยากได้เป็นแบบไว้วางชงกาฟงกาแฟนะครับอันนี้วางเครื่องกรองน้ำก็จะได้มีพื้นที่ครัวเพิ่มขึ้นด้วยนะครับแล้วก็ด้านล่างก็ยังเป็นช่องเก็บของด้วยนะครับอย่างครัวตรงที่เราเพิ่มมานะนี่เราเลือกหิน อันนี้เป็นควอตไซต์นะ ชื่อทัชมาฮาลนะครับก็เป็นหินที่ราคาสูงเหมือนกันแต่ว่ามันทนน้ำนะครับก็มาวางนี้แล้วก็มี detail แบบว่าซ่อนฟงซ่อนไฟอะไรอย่างงี้นะนี่ซ่อนไฟได้ด้านหลังมี back เป็นกระจกสีชาเทาเหมือนกัน นะครับก็พยายามทำให้ฟังก์ชันครัวมันครบขึ้นเนาะแล้วก็ในขณะเดียวกันเราก็ต้องทำให้ทางเข้าเนี่ยมันยังเข้าได้สะดวกนะครับอย่างตู้ตรงนี้ด้านข้างก็เป็นมุมโค้งนะครับผมทำลบมุมไว้ให้นะ อ่ะ เข้ามาโซนถัดมานะครับก็จะเป็น living และห้องนี้ความเจ๋งความสุดของมันของ Vertiplex นะครับก็คือโซน living นี่แหละ โซน living เนี่ยเพดานมันจะสูงประมาณ สี่จุดสี่ เมตรนะครับเราก็ได้ความสูงแบบว่าจัดเต็มนะครับ double volume ขึ้นไปเลยนะครับ Vertiplex ก็จะมีความดีงามตรงนี้นะครับโซน living นี่เหมือนเป็นหัวใจของบ้านเนาะมันก็จะตกแต่งเรียบง่ายเช่นเดิมนะครับอย่างด้านหลังเนี่ยเราก็ ไม่ได้ทำอะไรนะฮะทำเป็นทาสีนะห้องนี้จริงๆมันจะทาสีออกครีมครีมนิดนึงนะครับก็จะทาสีทับเข้าไปแล้วก็เดินคิ้วไม้สองเส้น นะครับจริงๆเดินสามเส้นแล้วก็มีกระจกเงานะครับแล้วก็ตรงนี้ก็วางโซฟานะอันนี้ก็ owner ไปหามาก็โซฟา นุ่มน่าใช้งานเลยทีเดียวนะครับก็เป็น พยายามคุมโทนสีนะห้องนี้มันจะออก earth tone นะมีหิน travertine มีไม้มีผ้าก็จะออกสี น้ำตาล beige beige อ่อนๆนะครับก็เข้ากันดีนะครับตรงนี้ที่นั่งเนาะ ถัดเข้ามานะครับก็จะเป็นส่วนของ ตัวโต๊ะทานข้าวนะครับโต๊ะทานข้าวนี่ก็เป็นสีที่นั่งนะจริงๆ owner เขาเน้นให้มันสามารถจะทำงานได้นะนี่ก็ไม้จริงนะครับ สีก็ให้มันมีความเข้มขึ้นมาจากไม้ที่เป็นตัว base ผนังต่างๆนะครับผมว่ามันจะได้ดูโดดเด่นขึ้นแล้วก็ดูอุ่นดีนะครับแล้วก็นั่งทำงานไปนะก็มองวิวแม่น้ำนะ อันนี้เราอยู่ชั้นสามสิบกลางๆนะครับ ทำเลของ Life Rama4 Asoke เนี่ยมันอยู่ใกล้แม่น้ำนะยิ่งเราอยู่ชั้นสูงมากขึ้นเท่าไหร่เราก็ยิ่งเห็นแม่น้ำชัดขึ้นเรื่อยๆนะครับดังนั้นใน trick การออกแบบเราพูดเรื่องแม่น้ำไปแล้วนะครับผมก็จะพูดเรื่องกระจกนิดนึงเนาะก็คือผมจะวาง ตัวกระจกเงาสีชาเทาแผ่นใหญ่นะอันนี้แผ่นใหญ่จากพื้นเนี่ย ถึงฝ้าเลยนะแต่ก็มีรอยต่อรอยต่อผมก็แบ่งให้เท่ากับตัวตู้นะฮะก็คือตัวกระจกตัวเนี้ยมันก็ทำหน้าที่ที่จะสะท้อนวิวจากฝั่งแม่น้ำตรงเนี้ยเข้ามาตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับเวลาอยู่ในห้องมันก็จะรู้สึกว่าช่องแสงมันเยอะขึ้นนะครับแล้วก็ผมว่าพอเพดานสูงแล้วเราใช้กระจกให้มันสูงเนี่ยมันดูแกรนนะครับดูใหญ่ขึ้นนะก็เป็นอีก detail หนึ่งที่จัดว่าดีเลยนะครับแล้วก็ ตัวเก้าอี้เนี่ยนะครับตัวโต๊ะตัวเก้าอี้เนี่ยก็ คุยกับ owner ไว้เขาก็อยากจะได้ประมาณนี้อยู่แล้วก็คือเป็นเก้าอี้สองตัวแล้วก็เป็น bench ฝั่งหนึ่งนะครับฝั่งหนึ่งมันจะได้ดูโล่งนะอย่างฝั่งนี้อาจจะเดินเข้าออกบ่อยๆก็ติดตั้งเป็น bench ไปนะครับ สวยเลยนะแล้วก็ผมว่าเดี๋ยวนี้โต๊ะมันก็ไม่ใช่มีหน้าที่ไว้ทานข้าวเดียวเนาะมันเอาไว้ทำงานด้วยนะสมมุตินั่งทำงานตรงนี้ก็ take view สวยๆอารมณ์ดีมากนะครับถัดมานะครับจะเห็นว่าเอ๊ะเรามีการทำตู้นะแล้วตู้มันเป็นเว้าก็คือจริงๆแล้วเนี่ยผนังเนี่ยมันวิ่งมาผนังเนี่ยเป็นเสานะครับมันวิ่งมาแล้วมันก็หักเข้าไปนะตรงนี้มันเป็นผนังที่มันบุ๋มเข้าไปเนาะผมก็เติมในส่วนของ ช่อง วางของโชว์นะของโชว์ที่นี่ไม่ได้เยอะก็มีแค่หนึ่ง สอง สาม สี่ช่องแล้วก็มีซ่อนไฟไว้นะครับส่วนด้านล่างนะก็เป็นตู้นะครับก็เป็นกดกระเด้งนะครับคือห้องนี้จะเน้น detail ของ ความเรียบเนาะความเรียบก็ พวกหน้าบานต่างๆก็เป็นกดกระเด้งหมดเลยนะครับแล้วก็ back ข้างหลังก็เป็นกระจกเงาด้วยมันก็ช่วยต่อเนื่องกระจกเงาตรงนี้กับ back ของตู้โชว์ก็เป็นเหมือนเชื่อมกันแล้วก็ช่วยสะท้อนวิวอีกแรงหนึ่ง เนาะก็ detail เล็กๆน้อยๆนะครับแต่ว่ามันค่อนข้าง matter เนาะ เรื่องม่านเนาะเรื่องม่านก็เดี๋ยวโชว์ให้ดูดีกว่า เรื่องม่านเนี่ยเราติดม่านสูงจากพื้นถึงฝ้าเลยนะครับอย่างตัวม่านก็เลือกสี beige ๆเนาะ แล้วก็ ม่านเนี่ยเราก็เลือกที่จะใช้ม่านไฟฟ้านะครับในส่วนของชุดที่เป็น ชุดใหญ่นะครับเพราะว่าม่านไฟฟ้าเนี่ยมันปิดเปิดง่ายเนาะเนี่ยอ่านี่ก็ปิดเปิดให้ดูเลยเนี่ยปิดเปิดง่ายปุ๊บปิดปุ๊บก็ ไม่ต้องไปนั่งดึงอะไรให้มันสูงๆนะเพราะว่าอันนี้เราเป็นห้องเพดานสูงนะครับเราก็ใส่ม่านไฟฟ้าไว้ให้ลูกค้าด้วยนะครับใน detail ของเรื่องม่านไฟฟ้าเนี่ย ก็ต้องเดินพวกตำแหน่งไฟอะไรไว้ให้สำหรับมอเตอร์อะไรอย่างนี้นะเราก็ทำให้หมดนะครับเพื่อความสะดวกสุดๆนะครับ ถัดมานะครับเรื่องโคมไฟนะบ้านนี้รีโมทเยอะนิดนึงนะอ่ะมีรีโมทนะโคมไฟเนาะโคมไฟเนี่ยเราก็จะเป็นโคมไฟที่ควบคุมด้วยรีโมทแหมนะครับมีความเก๋ไก๋นะแล้วก็โคมไฟเนี่ยจริงๆมันก็มี detail ของการแบบว่า เอ่อเปลี่ยนแสงสีหรี่ไฟขึ้น สว่าง dim ลงอะไรเงี้ยมันมันทำได้หมดในรีโมทนี้นะครับแล้วจริงเชื่อมต่อผ่านแอปได้นะครับแต่ต้องไปศึกษาวิธีใช้งานอีกทีนะ อ่ะทีนี้มาถึงฝั่งนี้แล้วเราวนมาเรื่อยๆนะครับฝั่งนี้ก็จะเป็นผนังทีวีเนาะจริงๆก็ ห้องนี้มันมันมันวางแล้วไว้อย่างนี้อยู่แล้วผนังทีวีเนี่ยเราก็ดีไซน์ให้มันเป็นผนังไม้ๆนะครับมันจะได้ดูเรียบร้อยนะก็ให้มันมีผนังหนึ่งที่มันมีความอุ่นเยอะๆหน่อยก็เป็นผนังไม้นะครับแต่จะไม้ไปหมดเลยก็กระไรอยู่ก็มีการกุ้นขอบกุ้นเส้นนะครับให้มันดูมี detail เพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็ตัวตู้ทีวีเนี่ยก็จะใช้ top หิน travertine อีกเช่นกันนะแล้วก็เราลบมุมโค้งซ้ายขวานะครับแล้วก็ยกลอยขึ้นมาจากพื้นให้มันเวลาเดินเนี่ยขามันไม่เข้าไปกวนกับตู้ทีวีเนาะแล้วก็ตู้ทีวีนี้จริงๆเราหดสเกลนิดนึงนะครับเพราะว่าช่วงความกว้างของห้องแนวนี้มันไม่ได้เยอะมากแล้วก็หดตู้ทีวีเข้าไปนิดนึงเพื่อที่เวลาเดินเวลาอะไรมันยังเดินไปได้อยู่นะครับแล้วก็ถัดมาก็จะเป็นในส่วนของมูลี่นะครับมูลี่ตัวนี้อันนี้ไม่มีรีโมทแล้วนะ <laughs> แต่ว่ามูลี่เนี้ยก็เป็นทางออกระเบียงเนอะแต่เราใส่มูลี่ไว้เพราะว่าผมว่ามูลี่มันก็เข้ากับ feel ไม้ๆตรงนี้ด้วยนะครับแล้วก็มันใช้งานง่ายคือถ้าจะติดม่านม่านมันก็ไม่จบกับข้างบนอะไรเงี้ยแต่เนี้ยเราก็ดีไซน์ให้อย่างตัวเส้นขอบของตัวผนังไม้เนี่ยกับเส้นขอบของตัวมูลี่ก็อยู่แนวเดียวกันนะครับมันจะได้ดู เรียบร้อยเสมอกันอ่ะก็เป็น detail นะเป็นอีกห้องหนึ่งที่ผมชอบเลยนะครับ feel ตรงนี้ดีมากนะครับ อีกส่วนหนึ่งนะครับอย่างที่บอกว่าอันนี้มันเป็น two bedroom นะมันก็จะมีห้องอยู่ข้างล่างนะแต่ว่าห้องข้างล่างอันนี้ owner ไม่ได้ทำอะไรนะครับก็จะเป็นห้องเก็บของห้องอะไรไปก่อนเผื่อเป็นห้องทำงานนะครับแต่ก็เราก็จะติดพวกม่านติดพวกบางรางม่านไว้ให้นะครับ ถัดมานะครับก็เป็นส่วนของโซน service นิดนึงนะอันนี้เขามีห้องใต้บันไดนะครับก็ดีนะจริงๆอยู่ห้องแบบ Vertiplex เนี่ยอะไรรกๆมันก็จะมีช่องเก็บของที่ใหญ่ๆตั้งๆขึ้นไปได้นะจริงๆเครื่องดูดฝุ่นอะไรก็มาแขวนตรงนี้ก็ได้นะครับแล้วก็ห้องน้ำนะครับนี่มันเป็นสองห้องนอนแต่ว่ามีหนึ่งห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำนะก็เราก็มีการเพิ่มในส่วนของตู้ตรงนี้นะครับเป็นตู้ที่เอ่อเก็บของได้นะครับเก็บของได้ ตลอดแนวเลยแล้วเราก็ใช้เป็นกระจกเงานะก็จะเป็นงานแบบคลาสสิกของผมนะถ้าดูผลงานผมมาบ่อยๆก็จะเห็นว่าผมใช้ตู้ดีไซน์เนี่ยแล้วก็เปิดปิดไฟได้นะครับมีไฟแสงสว่างแต่งหน้าได้มีไฟเรืองอยู่ข้างล่างห้องน้ำจะได้ดูพรีเมียมขึ้นนะครับตัวห้องน้ำของที่นี่ก็สเกลโอเคเนาะมีความกว้างใช้งานได้นะครับก็เป็นแบรนด์ Life นะครับที่ ทำเลดีเนาะแล้วก็แบบห้องแบบ Vertiplex เนี่ยผมว่าดีมากเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเราเดินขึ้นไปดูห้องชั้นสองกันชั้นสองก็มีรายละเอียดการออกแบบที่ดีน่ารักนะครับ เดินขึ้นบันไดมาที่ชั้นสองนะครับ อันเนี้ยมันก็ ห้องชั้นสองก็จะเป็นห้องนอนหมดเลยนะ มีบานเลื่อนให้นะ แต่ต้องบอกว่า type เนี้ยมันเป็นห้องที่มันมี space ของห้องนอนใหญ่ดีเนาะ เดี๋ยวเรามาไล่ดูรายละเอียดกันนะครับ ในส่วนของห้องนอนนะครับ เราก็มีการวางเตียงหกฟุตเนาะ พอวางเตียงหกฟุตปุ๊บ พื้นที่ตรงนี้มันเหลือนะครับ พื้นที่ตรงนี้มันเหลือเนาะ ก็จัดไว้เป็นทรงสำหรับแต่งน่งแต่งหน้าอะไรได้นะครับ แต่ว่าอันเนี้ยก็จะเน้นเป็นที่เก็บของเพิ่มเติมเนาะ เพราะว่าเอ่อ area ตรงนี้มันค่อนข้างลึกเนาะ เราก็จะใส่เป็นชั้นโชว์ไว้นะครับ มี top ที่เป็น travertine อีกเช่นกันนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นกระจกเงานะครับ เพื่อจะ สะท้อนกับวิวตรงนู้นให้ให้ให้แสงตรงนี้มันเข้ามาเพิ่มหน่อยนะไม่มันมุมตรงนี้มันจะมืดนะครับ แล้วก็พวกหน้าบานต่างๆเนาะเราใส่เป็นกดกระเด้งหมดเลยนะครับ เนี่ยเป็นบานกดกระเด้งเนาะ เวลาปิดไปเนี่ยมันจะได้ดูเรียบแล้วก็ดูสวยนะครับ อย่างตรงนี้ก็เป็นมุมแบบวางหนังสงหนังสืออะไรได้นะครับ detail ของตู้โชว์ต่างๆ ก็จะคล้ายๆข้างล่างเนาะก็คือเป็นไม้สีเดียวกันมี back หลังเป็นกระจกสี ชาเทานะครับ ส่วนผนังตู้นี้นะครับ ตู้นี้พยายามออกแบบให้มันเรียบนะครับ เราก็จะมีการใส่เป็นบานกดกระเด้งไว้นะครับ อ่าตรงนี้ก็เป็นบานกดกระเด้งเนาะ เนี่ยเวลาเปิดมาเนี่ยมันเก็บของได้นะครับ จริงๆแล้วมันเป็นตู้ เพราะว่า เหมือนเช่นกันครับ ตรงนี้มันมีเสาหักเข้าไปเนาะมันเป็นเสาที่มันมาหักยุบเข้าไปตรงนี้นะครับ ผมก็เลยทำตู้ออกมาให้มันเสมอกันนะครับ ถ้าใน detail นะก็คือตู้เนี่ยมันหนาเท่าเสาบวกกับความหนาของตัว skirt ตัวนี้นะครับ มันก็จะได้ตู้ที่มีความหนาระดับหนึ่ง ถ้าตู้มันหนาแค่เท่ากับเสาอย่างเดียวอ่ะ มันจะตื้นไปทำอะไรไม่ได้นะแต่ว่าพอตู้ความหนาเท่าเสาบวกกับความหนา skirt อีกประมาณ เอ่อแปดเซนเนี่ย มันก็ได้ภายในตู้ประมาณ ยี่สิบ เซนแล้วเก็บของได้นะครับ ก็เป็น detail นะ ซึ่งต้องมามองห้องก่อน มาส่องห้องก่อนว่าตำหนิของเสามันคืออะไร เรามาหาทางลบตำหนิมันนะครับ ถัดมานะครับ ไอ้ที่เราทำเป็นกดกระเด้งเนี่ย เพราะว่าเราอยากจะให้มันรู้สึกว่ามันมันเรียบนะ เวลาปิดแล้วมันเหมือนมันเป็นผนังตกแต่งนะครับ ก็ผมว่าเราก็ achieve ความต้องการตรงนั้นไปแล้วนะครับ ส่วนหัวเตียงเนะหัวเตียงก็เป็น material ที่เรากลับกันไปกลับกันมานะ ก็คือหัวเตียงเนี่ยเราทำเป็นผนัง ติดหินนะครับลาย travertine นะ แต่จริงๆแล้วไม่ใช่หินนะ เป็นกระเบื้องหินอ่อนลาย travertine นะ สวยเป็นกระเบื้องตัวเดียวกับที่ใช้ที่ครัวนะครับ ก็จะเป็นแบบว่าผิวด้านๆหน่อยนะ ผิวด้านๆแล้วก็ ลวดลายมันดูออร์แกนิกดูจริงมากเลยนะครับ แล้วเราก็วางพวกเส้นรอยต่อเนี่ยให้มันไม่เห็นน่ะ ก็คือผมซ่อนรอยต่อไว้หลังเบาะนี้ซ่อนรอยต่อไว้ใต้ตู้หัวเตียงอะไรเงี้ย ก็จะมี detail ออกแบบอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็ ด้านบนเนอะเราก็กุ้นเป็นกรอบไม้นะครับให้มันมีความเป็นไม้แล้วก็พวก accessory ต่างๆเนอะก็จะเป็นสีดำนะครับห้องนี้สังเกตตั้งแต่โคมไฟ ที่อยู่ข้างล่างและแล้วก็โคมไฟหัวเตียง ปลั๊กต่างๆก็เป็นสีดำหมดเลยนะครับก็คุมทีคุมธีมคุมโทนให้นะครับแล้วก็ตู้หัวเตียงก็ขนาดใหญ่กำลังดีใช้หินดำมาคิวน่านะครับก็เป็นสีดำสีไม้เช่นกัน นะครับอ่ะ ตัวเตียงเนาะเตียงก็จะมีลิ้นชักให้นะครับมีลิ้นชักให้ทั้งสองฝั่งเลยนะครับมีลิ้นชักเก็บของใต้เตียงนะครับเตียงนี่ก็ใช้ผ้าของ วี ซี Fabric เนาะผ้าตัวนี้มันก็เลือกแล้วมันเป็นผ้าที่ texture สวยเนาะแล้วก็มันก็มีฟังก์ชันพวกแบบ แข็งแรงอะนะครับอดทนนะครับถึกอดทนแล้วก็เลือกมาใช้งานนะครับ เตียงหกฟุตพูดไปแล้วนะครับตรงนี้ก็มีทำบางรางม่านนิดนึงนะครับแล้วก็ซ่อนไฟนะคือฝ้าเพดานตรงนี้มันอาจจะไม่ได้สูงมากมายนะสูงแค่สักสองเมตรสองเมตรสิบอะไรเงี้ยอันนี้เราก็ทำ ม่านเนี่ยให้มันเต็มจากซ้ายสุดถึงขวาสุดแล้วก็ล่างสุดถึงบนสุดนะถึงแม้ว่าช่องแสงมันจะเล็กแค่นี้นะครับนะ ถึงแม้ว่าช่องแสงเนี่ยมันจะเล็กแค่นี้นะแต่ว่าเวลาหลักการทำม่านเราเนาะ เราก็ทำม่านให้มันเต็มนะครับให้มันเต็มสุดเลยนะครับเวลาปิดไปเราก็จะรู้สึกเหมือนว่าโอ้ผ้าม่านมันเต็มแบบนี้นะครับก็เป็น วิธีการหลอก หัวสมองนะครับหลอกหลอกหัวสมองของคนที่มาดูนิดนึงแต่ก็ ผมว่าได้ผลเนาะมันก็ทำให้ดูดีเนาะ ถัดมานะครับก็จะเป็นห้องนี้มันจะเป็นชั้นลอยเนาะแล้วก็มีกระจก full height ให้นะครับมีกระจกเข้ามุม full height เอาไว้มองวิวข้างล่างได้นะอย่างอันเนี้ยอยู่คนเดียวก็มองข้างล่างได้มันก็รู้สึกโปร่งด้วยนะห้องเราก็ทำมาซะสวยเชียวคนก็อยากมองอยู่บนห้องนอนก็อยากมอง living room เพราะมันสวย นะครับก็ก็ก็ตรงนี้แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยก็คุยกับ owner ไว้ว่าเราดีไซน์สำหรับปิดม่านได้นะครับตรงเนี้ยอย่างผมทำตู้เนี้ยผมก็เว้นช่องม่านไว้นะเพราะว่าสามารถจะเอาม่านผ้าม่านเนี่ยมาปิดจากสุดนู่นเลยปิดมาถึงนี่นะครับก็ตรงกระจกเข้ามุมก็มีข้อดีเนาะ ดูโปร่งดูโล่งนะครับแต่ว่าถ้าเราต้องการ privacy ก็ปิดม่านเพิ่ม นะครับอ่ะถัดมานะเป็นอีกปีกหนึ่งของห้องนอนนะก็บอกอย่างที่บอกท้ายนี้ layout ดีมากนะครับอิจฉา เจ้าของห้องหนึ่งเลยได้อยู่ห้องนี้นะครับโซนนี้เป็นโซนแต่งตัวเนาะโซนแต่งตัวเนี่ยคอนเซปต์ง่ายๆนะครับวางตู้เสื้อผ้าให้มันเยอะที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับแล้วก็ตู้เสื้อผ้าเนี่ยก็ยังคุมธีมนะ คุมธีมก็คือหน้าบานก็ยังเป็นสีไม้นะครับออกช็อกโกแลต เข้มๆช็อกโกแลต milk chocolate นิดนึงแล้วก็พวกมือจับนะแล้วมี detail เป็นสีดำ มี texture ให้แบบมันฝืดๆหน่อยนะครับสวยดีนะครับแล้วก็อันนี้ตู้เสื้อผ้าฝั่งนี้นะครับแล้วก็ตู้เสื้อผ้าฝั่งนี้เนาะผมก็วางว่าเนื่องจากว่ามันอยู่ตรงข้ามกับวิวตรงข้ามกับกระจกเงาเอ้ยตรงข้ามกับบานหน้าต่างนะครับเราก็ใส่เป็นกระจกเงาไว้นะครับเวลาแต่งตัวก็ดูความเรียบร้อยของตัวเองได้ด้วยแล้วก็แสงจากฝั่งนู้นมันก็เข้ามาฝั่งนี้ห้องก็ดู bright ดู glow ด้วยนะครับก็คือตู้เสื้อผ้าถึงแม้ว่าจะเรียบๆเนาะแต่เราก็ใส่ detail ของหน้าบานให้มันเป็นการตกแต่งไปด้วยนะครับ ส่วนในดีไซน์นะตู้เสื้อผ้าเนี่ยเราก็มีการใส่พวกลิ้นชักนะครับใส่ล็อกไว้ด้วยนะอย่างนี้เพิ่มล็อกให้ลูกค้าเนาะ เผื่อว่าจะเก็บของมีค่าอะไรก็ก็ล็อกได้นะครับ เดี๋ยวบานมีหลายบานเลยนะ อย่างตรงเนี้ยมันเป็นตู้ที่เข้ามุมไปนะครับผมก็ทำตู้ให้มันเข้ามุมไปด้วยนะแต่จริงมันเข้ามุมไม่ได้สุดเพราะว่าผนังมันยื่นออกมานิดหนึ่งแต่ก็ก็ยังล้วงเข้าไปนะคือไม่ได้ปิดทิ้งไปเฉยๆนะเราก็พยายามใส่พื้นที่ของครัวของเอ้ย ของตู้ต่างๆเนี่ยให้มันสมบูรณ์นะครับให้มันครบเนาะ ก็ ประมาณนี้นะตู้เสื้อผ้าห้องนอนไปแล้วนะฮะเดี๋ยวเราลงไปสรุปกันข้างล่างแล้วกันนะครับครับนั่นก็คือทั้งหมดของห้อง Vertiplex นะครับที่ Life Rama สี่ Asoke นะก็ผมว่า lesson learn ของห้องนี้นะครับก็คือ เอ่อจริงๆแล้วเรามาแบบแนวเรียบๆนะครับเรียบ less is more นะครับห้องนี้ผมว่า essence ของมันคือมัน less is more คือไม่ได้ทำผนังอะไรวุ่นวายไม่ได้ตกแต่งอะไรมากมายนะแต่ว่าคุมโทนคุมธีมนะครับแล้วก็ใช้วัสดุที่มัน มัน in trend อะนะอย่างเช่นหิน travertine อะไรเงี้ยแล้วก็พวกสีไม้ๆนะครับลายผ้าสี earth tone อะไรพวกนี้มันเป็นสิ่งที่มันคลาสสิกอยู่ยงเนาะแล้วก็ ผลลัพธ์ที่ได้ผมว่ามันออกมามันเป็นห้องที่ดูกำลังพอดีนะครับมีความ cozy เนาะอยู่สบายนะอันนี้คือเรื่องที่หนึ่ง เรื่องที่สองที่ผมอยากจะพูดนะผมอยากจะพูดเรื่องการซื้อคอนโดที่เป็นห้องแบบเพดานสูงเนาะ คือก็มีคนถามนะว่าเออห้องเพดานสูงมันดีไม่ดีมันอะไรยังไงนะถ้าในมุมผมนะผมว่าห้องเพดานสูงเนี่ย เราซื้อเนี่ยเราได้ปริมาตรการอยู่อาศัยที่มันแบบว่าดูใหญ่โตนะเพราะว่าซื้อเนี่ยเราได้พื้นที่ก็จริงนะแต่ว่าเราต้องรวมนับรวมด้วยว่าเราได้ void space ที่มันใหญ่นะครับดังนั้นในการเลือกห้องที่เป็นเพดานสูงเนี่ยถ้าเราเลือกห้องที่ void มันมีความใหญ่เนี่ยอันนั้นคือความคุ้มอันนั้นคือความแกรนนะครับ ผมจะชอบห้องที่ void ใหญ่อย่างเนี้ยถือว่า void ค่อนข้างใหญ่นะครับแล้วก็ void ก็ควรจะอยู่ตรง living room เนาะเพราะว่า living room มันเป็นจุดที่อยู่คอนโดอ่ะเราใช้เวลาเยอะสุดน่าจะเป็นที่ living room ก็ให้มันมี space ที่มันโปร่งนะครับแล้วก็การอยู่ห้องเพดานสูงเนี่ยถ้าเราแต่งเนี่ยเราก็พยายามใช้ vertical space มันให้มีประโยชน์นะครับ อย่างเช่นห้องนี้ก็จะใช้แบบตู้โชว์ใช่ไหมให้มันไล่ความสูงขึ้นไป หรือว่าตัวกระจก เงานะก็กรุให้มันสูงขึ้นไปนะครับ แต่ว่าในความที่มันต้องกรุสูงมันก็จะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นนะครับ อย่างห้องนี้ก็จะเห็นว่าอย่างผนังด้านหลังผมก็ไม่ได้กรุอะไรก็ใช้ไม้เส้นวิ่งอย่างเงี้ยมันก็เป็นการคุมเป็นการ balance cost ให้การทำห้องเพดานสูงเนี่ยมันสวยได้แล้วก็มันอยู่ใน cost ที่ดีนะครับ แล้วก็ ห้องเพดานสูงอีกเรื่องหนึ่งที่อยากจะพูดนะก็คือเรื่องพวกบันไดอะไรพวกนี้นะฮะ คือบันไดเนี่ยเราต้องดู ว่าเราจะต้องเดินขึ้นเดินลงแบบ ตลอดการใช้ห้องอะนะครับ ก็ต้องคิดว่า เราเดินบันไดบ่อยๆ เราโอเคไหมนะครับ ตัวบันไดมีความโค้ง มีความมุด มีความหมุนบิดเยอะไหมอันเนี้ยมีผลหมดนะ อย่างห้องเนี้ยสิ่งที่ผมไม่ค่อยชอบก็คือบันไดมันมีความแบบว่าเวียนนิดนึงนะครับ มันไม่ใช่บันไดที่ตรงๆนะ เวลามืดๆค่ำๆเดินๆเนี้ยอาจจะหัวทิ่มได้ถ้าเดินไม่ระวังหรือเดินไม่ชินนะ <laughs> ก็อันนี้เป็น detail เนาะที่ผมว่า คนเลือกต้องเลือกอยู่อาศัยให้ดีนะ แล้วก็พวกห้องน้ำนะของห้องเพดานสูงเนี่ย หลังๆเนี่ยเขาจะมีการเอาห้องน้ำไว้ที่ชั้นบนด้วยนะ ซึ่งผมว่าอันนี้เป็น plus เลยนะ เพราะว่าการที่ห้องน้ำอยู่ชั้นล่างเนี่ยเราก็ต้องเดินลงมานะครับ ลงมาที่ชั้นล่างแล้วก็ เพื่อมาใช้งานแล้วก็กลับขึ้นไปนอนอะไรเงี้ยมันก็จะมี pain point นิดนึงนะครับ แต่ว่าผมว่าข้อสังเกตหนึ่งเนาะ เอ่อหลังๆถ้าผมได้ทำพวกห้องเพดานสูงเนาะ ชั้นหนึ่งถ้ามันมีห้องน้ำอยู่ชั้นหนึ่งผมจะพยายามหาจุดที่วางพวกตู้เสื้อผ้าให้มันอยู่ที่ชั้นหนึ่งด้วยนะเพราะว่า workflow มันก็คือเดินไปอาบน้ำก็ เอาชุดจากตู้เสื้อผ้าอยู่ข้างล่างไปใช้อะไรเงี้ยแล้วเครื่องซักผ้ามันก็มักจะอยู่ข้างล่างเนาะ ซัก เอ่ออาบน้ำเสร็จซักก็เอาซักที่ข้างล่างแล้วก็มาแขวนที่ข้างล่างอะไรเงี้ยมัน workflow มันจะได้อยู่ที่เดิมไม่ต้องแบบวุ่นวายเดินขึ้นเดินลงเอาเสื้อขึ้นไปเก็บอะไรเงี้ยแต่ห้องนี้อาจจะไม่ได้เป็นแบบนั้น เพราะว่า ด้วยโครงห้องนะครับ ห้องข้างบนก็อยากจะทำให้มันเป็นโซนของเขาเองมีความเป็นส่วนตัวนะครับส่วนห้องข้างล่างก็จะปล่อยโล่งๆไว้ก่อนนะครับก็ประมาณนี้นะโดยรวมๆถือว่าห้องเพดานสูงเนี่ยผมแต่งมาเยอะแล้วนะผมว่ามีหลักหลาย หลายสิบห้องนะครับก็เข้ามาทุกครั้งก็จะประทับใจทุกครั้งนะครับเป็นเป็น feeling การอยู่อาศัยที่ผมว่ามันมีความว้าวนะครับแล้วก็อยู่แล้วมันไม่เบื่อนะคอนโดมันห้องเล็กๆแคบๆถ้าเพดานก็ไม่สูงมันก็มีความอึดอัดนะแต่เนี้ยห้องก็ไม่ได้ใหญ่มากแต่ว่าพอได้เพดานสูงเนี่ยความรู้สึกมันดีๆเนาะเข้ามาทีไรก็ happy นั่งอยู่ตรงนี้ก็อยากจะทำงานได้แสงธรรมชาติเยอะด้วยอ๋อแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งถ้าจะเลือกห้องเพดานสูงดีๆดูช่องกระจกนะครับอย่างนี้เป็น คอนโดที่ราคาไม่ได้สูงนะแต่ว่าห้อง Vertiplex เนี่ยเขาให้สเปคกระจกที่แบบว่าว้าวเลยนะให้แบบ สูงสุดถึงฝ้าเลยนะครับก็เป็น กระจกที่ดีแล้วก็แบ่งซอยช่องกระจกไม่เยอะด้วยนะครับไม่ได้ซอยแบบซอยถี่ๆอะไรเงี้ยเนี้ยดีนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจอยากจะตกแต่งห้องเพดานสูงนะครับหรือจะตกแต่งคอนโดตกแต่งบ้านก็ติดต่อ Why Buy เข้ามาได้นะครับผมยินดีเดี๋ยวเข้าไปดูแลให้นะครับวันนี้ก็ประมาณนี้ไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่อง Why Buy This Condo ด้วยแล้วกันนะครับโอเคสวัสดีครับ